สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมแจกของรางวัลของ FOTOFAKA นะครับผม ครั้งนี้ก็จะมาแจกคอร์สเรียนนะครับจาก Pixproschool นะครับ ตามโปสเตอร์นี้แล้วก็เสื้อนะครับ อ่ากติกาก็ตามนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วเรามา นี่ครับคอร์สเรียนเป็นคอร์สวัดแสงนะครับในการถ่ายภาพซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ ในการถ่ายภาพถ้าใคร ไม่ได้ก็สามารถมา ลงเรียนได้นะครับ ตามเว็บนี้เลย แล้วก็เสื้อนะครับ เสื้อจะเลือกเป็นลายไหนก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่ได้ก็เช่นกันครับ ก็มา ซื้อได้ยิ่งซื้อเยอะก็ ลดเยอะครับ ลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมาดูแรนดอมกันเลยดีกว่าครับผม นี่เป็นผู้โชคดีทั้งหมดนะครับ ที่เข้าร่วม กิจกรรมกับเรานะครับผม อ่า ดูตัวเองนะครับว่าตัวเองได้หมายเลขอะไรนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะทำการแรนดอมเลยนะครับ กติกาเหมือนเดิมครับ เรา เลือกตัวสำรองมาก่อนสองคน แล้วก็เลือกตัวจริงสองคนนะครับผม โอเค มาดูตัวสำรองกันเลยครับ ห้าสิบครับ ห้าสิบ ใครเอ่ย แบงค์นะครับ นี่คนนี้ อ่ะ คนนี้นะครับ ก็เป็นตัวสำรองอันดับหนึ่งนะครับผม โอเค มา คนสำรองอันดับสองกันเลยนะครับ อ่ะ สลับนิดนึง เก้าสิบสามนะครับผม เก้าสิบสาม มาดูนะครับว่าใคร นี่น้ำผลไม้หวานหวานนะครับผม คนนี้นะครับผม โอเค ก็มารายงานตัวได้เลยนะครับ สำหรับคนที่มีรายชื่อ มาถึงตัวจริงกันบ้างนะครับ ตัวจริงขอเป็นคอร์สเรียนก่อนนะครับผม คอร์สเรียนวัดแสง โอเค เริ่มกันเลย ห้าสิบแปดครับ ห้าสิบแปด นี่สมาคมคนฮักเมียนะครับ อ่ะ คนนี้นะครับ โอเค ได้คอร์สเรียนวัดแสงไปนะครับ โอเค รางวัลสุดท้ายครับผม เป็นเสื้อนะครับ มาลุ้นกันเลยดีกว่า หนึ่ง สอง หกสิบสี่ครับ หกสิบสี่ นี่ มิสเตอร์โฟ แอมซูนนะครับ โอเค คนนี้นะครับได้เสื้อนะครับ มารายงานตัวได้เลยนะครับผม ทั้งสี่คนนะครับ มารายงานตัวได้เลย สองวันนะครับ สองวันเราจะ ถ้าเกิน สองวันก็ถือว่าสละสิทธิ์นะครับ ถ้าตัวจริงสละสิทธิ์ก็ได้ตัวสำรองไปโดยปริยายนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ